ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะได้มีการตรวจเครื่องชั่งสัมภาระในท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวและผู้ใช้บริการ ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยผู้อำนวยการศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำคณะตรวจสอบเครื่องชั่งสัมภาระในสนามบินช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อสร้างความมั่นใจว่าเครื่องชั่งสามารถแสดงน้ำหนักได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมแก่นักท่องเที่ยวที่ใช้บริการโดยได้ตรวจสอบเครื่องชั่งสัมภาระจำนวน ห้าสิบแปด เครื่องที่นำมาติดตั้งไว้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวภายในท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เพื่อให้มั่นใจว่ามีความเที่ยงตรงสามารถแสดงน้ำหนักได้อย่างถูกต้องและให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการ
ทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่าการตรวจสอบเครื่องชั่งสัมภาระภายในสนามบินทางจังหวัดเชียงใหม่และศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือเชียงใหม่ได้มีการลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นประจำทุกเดือนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการซึ่งขณะนี้ทางท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้นำเครื่องชั่งน้ำหนักสัมภาระมาประกอบใช้ร่วมกับตู้เช็คอินด้วยตนเองโดยผู้โดยสารสามารถเช็คอินและโหลดสัมภาระได้ด้วยตนเองได้นะครับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับผู้มาใช้บริการสนามบินเชียงใหม่ด้วยทั้งนี้ยืนยันว่าจะดำเนินมาตรการด้านการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเข้มงวดเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่และสร้างความมั่นใจในการใช้บริการภายในท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ให้ได้มาตรฐานและปลอดภัยสูงสุดครับ